สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาเล่นเกม เกมทายดวงดาวในระบบสุริยะกันนะคะ ทุกคน เอิมคือเราเลือกเป็นแบบทดสอบแล้วกันเราไม่เอาวงล้อกับ เปิดกล่องน่าจะยากนะสำหรับตัวอักษรน่าจะแบบไม่ค่อยได้ แล้วก็ ตอบคำถามแล้วก็จะไม่เอาเราจะเอาเป็นแบบทดสอบอย่างเดียวเราเลือกเป็นแบบทดสอบไปดูกันเลยค่ะ จากรูปคือ คือเรารู้นะทุกคนทุกคนห้ามตอบดวงจันทร์แล้วก็ ดวงดาวเนปจูนนะคะ เราว่าไม่ใช่ดวงจันทร์แล้วก็ดาวเนปจูนนะคะ ไม่ใช่เลยอันเนี้ย ใครๆก็รู้นะคะ น่าจะเป็น ดวงอาทิตย์ เพราะว่ามันมีไฟใช่ไหม เออ ถูกแล้ว ดาวต่อไปนะคะ ดาวยูเรนัสมันน่าจะเป็นสีน้ำเงินเข้มหรือเปล่า แล้วก็อันนี้คือก็ไม่รู้เหมือนกัน จะมีดาวศุกร์กับดาวพฤหัสบดีนะคะ อืมดาวพฤหัสมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็ดาวยูเรนัสก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ คือเรา คือเรา รู้เลยภาพนี้ ดาวศุกร์แน่ๆเลยนะคะ ทุกคนตอบดาวศุกร์นะคะ ทุกคนดาวยูเรนัสกับดาวพฤหัส ถ้าทุกคนตอบแบบผิดนะคะอะตอบดาวศุกร์นะคะ ต่อไปนะคะ ทุกคน อันนี้ เป็นแบบ คือสีเทาๆขาวๆขรุขระแบบนี้ ไม่น่าจะใช่ดาวพุธกับดาวอังคารแล้วแหละทุกคน น่าจะเป็นดวงจันทร์นะคะ เพราะดวงจันทร์จะเห็นในเวลาตอนกลางคืนนะคะ ทุกคน ดาวพุธกับดาวอังคารทุกคนผิดนะคะ เพราะว่าถ้าตอบไปก็ผิดนะคะ ทุกคน ต้องตอบดวงจันทร์ค่ะถูกนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้ง่ายนะทุกคน อันนี้ง่ายใครๆก็น่าจะรู้ คือ ไม่ใช่ดาวศุกร์กับดาวเสาร์แน่นอนทุกคน ถ้าทุกคนตอบทุกคนก็ผิดเหมือนเดิมนะคะทุกคน คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ดาวพฤหัสบดี เฮ้ยก็อาจจะพูดผิดไปนิดนึงนะคะทุกคน คือแบบดาวเนปจูนไม่น่าจะเป็นแบบนี้ปะ คือจากรูปคือแบบ เออมันมันจะพูดยังไงไม่ใช่ดาวพุธ น่าจะไม่ใช่ดาวเนปจูนด้วยมั้ยคำตอบมันคืออะไรทุกคนมันสีคล้ายๆกันเลยอะ เราไม่รู้อ่ะ อะ ตอบยูเรนัสไปก่อนละกัน โอ้ยเนปจูน ทุกคนคือตอบผิดไปข้อหนึ่ง ยากนะอุ้ยเรากดผิดนะคะ เอ่มจากรูปคือ อันนี้ ไม่ใช่ดาวโลกกับดาว ดาวอะไรอะ คือดาว ศุกร์เราตอบไปยังดาวศุกร์เราก็ดาวพุธ คือไม่ใช่ดาวโลกแน่นอน คือเราไม่รู้อะข้อเนี้ยเราไม่รู้เลย เราไม่รู้อะ เอิมจากรูปคือน่าจะเป็นดาว ดาวแล้วกัน ดาวล้วนๆดาวพุธมั้ง เออ ดาวพุธถูกนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นดาวยูเรนัสแน่เลย เพราะว่าดาวที่เราตอบไปก็คือดาวเนปจูนคือเราคือเราผิดนะ จากรูปคือ อันนี้ง่ายๆทุกคน ทุที่ทุกคนอยู่ใช่ไหมดาวดวงนี้คุ้นๆเลยค่ะ ไม่ใช่ดาวพุธกับ ดวงจันทร์นะ ไม่ใช่ค่ะสองข้อนี้ไม่ใช่ทุกคนก็อาจจะตอบผิด ถ้าเป็นดาวพุธกับดวงจันทร์ทุกคนก็ผิดเลยนะผิดเลยอันนี้ผิดเลยนะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือดาวโลกค่ะทุกคน ตอบดาวโลกเข้าไป โอ้โหทุกคนมันยิ่งยากเข้าไปใหญ่ คือดาวศุกร์กับดาวพุธเราน่าจะตอบไปแล้วนะ อันนี้ น่าจะไม่ใช่ดาวพุธกับดาวศุกร์แหละทุกคน มันน่าจะเป็นดาวเสาร์ เราคิดว่าน่าจะเป็นดาวเสาร์นะ ดาวเสาร์น่าจะถูก ดาวศุกร์กับดาวพุธน่าจะผิด เอิม ข้อสุดท้ายนะคะ เราน่าจะได้เก้าคะแนนแน่เลยทุกคน เราตอบผิดไปข้อหนึ่ง จากรูปคือ เอิมมีดาวพุธ ดาวอังคาร แล้วก็ดาวศุกร์ คือข้อเมื่อกี้มันคุ้นๆมากเลยอะเราคิดว่า ดาวพุธกับดาวศุกร์ไม่น่าจะใช่หรือเปล่า น่าจะเป็นดาวอังคารหรือเปล่าทุกคน เออ ถูกแฮะ เสร็จแล้วค่ะ เต็มสิบคะแนนนะทุกคนดูดิ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย